โอ้โหจบแล้วจบแล้วด่านนี้
โอ้โห จบจบเลย
ด่านนี้ซะด้วย
คนแรก
เฮ้ย
คนแรกแน่ๆ
หวานหมูฆาตกรแล้วอย่างเงี้ย
บอกฆาตกรไม่ต้องทำอะไรเลยอะยืนอยู่เฉยๆเดี๋ยวนี้ก็วิ่งไปหามันเองอะ
ทอเดมขาวที่หนึ่งนะ ตัวอะไรวะเงียบๆอย่างนี้ โอ้
อ่ากูก็เลิกเกมไปกินกล่องพี่กินกล่องกินกล่องกินกล่องกล่องมาลิงกินกล่องสลัน
ตัวล่องหนเหรอ
ใช่แล้ว
ใช่
เฮียละโอ้โหคนแรกชัวร์ ไม่ถูกกับอีตัวนี้เลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ
โอ้เทพขาวที่สอง
พี่เห็นโทเทมตรงข้างหน้าพี่อันนึงละ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อ๋อไม่ใช่คนนี่หว่า
ไม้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 อยู่ไหนหมด
กำลังแกะอยู่นี่หว่า
มาไล่พี่ละ
ไม้อยู่ไหนหมด
มันเอาผมนะพี่ชาย
เอา
อ๋อเดี๋ยวมันมาไล่พี่ต่อชัวร์
มีกระทืบเครื่องด้วย
เอ่อ ถามมาถามมา
ขอเทพขาวอันที่สองนะโอ้มากระทืบสองเครื่องเลย
อ่า
ย้ำเลยย้ำเลย เอาเรื่องอยู่นะตัวนี้
พี่ชายอยู่ไหน
เอ้ยอยู่ถอนตัวเทพด้านหลังเนี่ย
โอ้ย เฮ้ยคนปะเนี่ย อ๋อไม่ เอาแล้วเอาแล้วห้าวิห้าวิให้เวลาห้าวิ มึงมาไล่คนอื่นได้ไหม
พี่อลิสอยู่ข้างล่างข้างบนเนี่ย
ข้างล่างครับ
อ๋อโอเคอุ้ย
นั่นไงกูโดนละ
เห็นละ
มึงอ่ะ อีผีชั่ว <laughs> ไป ไปฉัน
โอ้แขวนไกลเลย
น้ำหน้า
ไม่ต้องหวานต้องแวว
ทุกคนไปปั่นไฟก่อนก็ได้ไม่ต้องห่วงมันมันมันไปแล้วนะ อย่าเพิ่งมานะไม่รู้มันเฝ้าหรือเปล่า มันล่องหนไปแล้ว
โอเคปิงอยู่ใกล้ๆนี่แหละ
เจ็ดวิใช่หรอพี่นึกว่าพี่จูแบบสามสิบวิเลยเนี่ยเมื่อกี้
อุ้ย อุ้ยไอสัตว์
อุ้ยนั่นไงว่าละ
โอ้ยยัดแหม
เนี่ยมึงอ่ะมึงอ่ะ
่
ทำไมชั่วอย่างนี้ กะจะเอาให้เป็นคนแรกให้ได้ใช่ไหม
โอ้
เลวเลย
ไอ้เหี้ยมึงยังมาตามกูอีกเหรอวะเนี่ยกูเชื่อเลย
ลี่ลี่ไปดึงพี่ไอริสได้ไหม
เฮ้ย
เฟสสอง
โอ้ย ตามอยู่ตามอยู่
ฟื้นฟูตัวเองเสร็จแล้วอะ
หลุดแล้วนะ
เอ้ขอบคุณครับ มันมาแล้ว ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
เฉยอยู่กับกูอยู่กับกูเลยอยู่กับกูเลย โอ้โหหวดพอดี แย่แล้ว
ไปช่วยก็ได้นะ พี่มีฮิวตัวเองอยู่
เฟสแรกอยู่จ้า
ยกควีนต้องโซละต้องโชว์แล้ว โอ้โห
อุ้ยบล็อกทีหนึ่งหลุดได้เลยนะเนี่ย
วิ่งปกติยังวิ่งไม่ตรงเลย
โอ้ย มันอยู่ข้างล่างอยู่นะ ไปไหนแล้ววะมันไปละ โอเค
นี่มีคนปั่นไฟให้ดีจัง
ผมปั่นคนเดียวสองเครื่องอ่ะ
คนที่ย่องอยู่น่ะมาได้เลยนะ
โอเค
ปั่นไฟข้างล่างใครปั่นก็ปั่นไปเลยนะคนที่เดินมาดิวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
แน่ใจนะว่ามันไม่เข้า
ใช่ไม่อยู่นี่
โห เมื่อกี้มันก็ไม่อยู่
โอเคพี่อดิษสวย
หมายถึง
โอ้
การเล่นหรือว่าหน้าตา
หน้าตาครับผม
อุ้ย มันมานี่ปะเนี่ย โอ้ย มันมา มันมา
โอ้มานำกูเส
มึงหันไปตาม
มันหลงว่ะ
ย
คนอื่นได้ไหม
นำกูเสย
มีปัญหาอะไรมากปะ
เฮ้ยไม่เอาว่ะ
ไม่เอาก็บ้าแล้ว
เล่นเฮียเฮียเล่นกับมันอยู่
โอเคเดี๋ยวพี่เจอโทเทม พี่ถอนโทเทมอยู่นะ
ว่าบอดสวย
พี่ไปเลย
บอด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 
เดี๋ยวผมตาบอดรอบ
บอดแบบบอดยับเลย
สามรอบ
สวย
ตาบอดสามรอบเฮียตาบอดสามรอบ
สวย
โอเคถอนโทเทมแล้วกำลังปั่นไฟเครื่องข้างล่างด้วย
สวยมากครับน้องชายสวยมากครับ
หลงแล้วนะ
หลงก็เฮียแล้ว
ตาบอดสามรอบ
เฮ้ย
สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วทักทายเข้ามาได้นะคะ
โอ้ยตามหน้าไปอีก
เข้ามาพูดคุยกันได้นะเล่นอยู่คนเดียวคุยคนเดียวเหงาเนี่ย
เฮ้ย
เหงาจังเลยอะ
อุ้ย
แล้วแล้วแล้วพวกผมเป็นหมาเหรอ
ค่ะ
โอ้แต้มแต้มจูเต็มแล้วยังไม่ได้ปั่นไฟเลย
หืม คนไม่หมายถึงคนที่พิมพ์คุยไง
โอ้ย
อุ้ยห้องนี้มันเป็นห้องปิดตายอะ
พี่ลิศระวังนะมันไปนะน่ะ เฮ้ยไม่ไปไม่ไปไม่ไปพี่ปั่นต่อเลยพี่ปั่นต่อเลย ปั่นเลยปั่นเลย
ให้ไปดึงก่อนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออไอรี่มาละพี่ปั่นไฟไปเลยนะพี่ปั่นไฟไปเลย
โอเคครับ
พี่พี่มันเข้าไปพี่มันเข้าไปเอารีบมึงคือรีบลงไม้แท้
ต้องแอบต้อง โอ้ย ไอชั่ว ด่าก่อนอยากด่า
สวยบอลไทม์ ป้ามคือสิไลกูโหดแท้เพื่อนเอ้ย
เฟสสามแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่
<laughs>
กูคือว่าเข้าตัวเมื่อกี้เนี่ยแม่งเอ้ย
มันไปไหนแล้วเดี๋ยวพี่ไปปั่นที่เดิม
อย่าล่วงไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้จบแล้วแทงหลังอุ้มอุ้มแทงหลังสวย
Run.
สวย
เฮียอยู่ไหนกันเมื่อกี้
ข้างล่างเลย
อ๋อโอเคถูกแล้ว
เหี้ยกูเล่นข้างบนอีกละกูเป็นเหี้ยอะไรข้างบน ไม้ไม่มีเอ้ยไม้มีไม้มี
ถ้าตานี้ออกสี่ได้นี่คือแบบ โคตรปาฏิหาริย์
อยู่ไหนวะ
นี่นี่อยู่ตรงนี้
เพราะปกติแบบนี้คือจะต้องตายคนแรก
บล็อกทีบล็อกทีบล็อกที
โอเคจะเสร็จอีกเครื่องนึงแล้วนะ
โอเคปั่นเลยปั่นเลย
เฮียหลุดยัง
เฮ้ยบล็อกบล็อกทีนึงบล็อกทีนึงบล็อกบล็อกสวย
โอเคเสร็จแล้ว ไปหาอีกเครื่องก่อนทำบันไดทางขึ้นเหรอโอเค
เฮียวิ่งมาทางนี้
ไม่ทันละ
ข้างล่างมีอีกไหมเนี่ย
เอากูด้วยประเด็นอะ วนอยู่น้องชายวนอยู่วนอยู่ได้อยู่ได้อยู่
หาเครื่องปั่นไฟก่อนนะทุกคน
ของเอ้ย
ข้างล่างไม่มีเครื่องปั่นไฟแล้วเหรอ
ตาบอดเฮีย
โอเค
ขึ้นไปข้างบนเลย
ตาบอดสองรอบ
สวย
อยู่ตรงไหนกันอะ
ขอฮิวก่อนละ
อ๋ออยู่ตรงนี้
โอ้โหแต้มจุกจนเต็มอ่ะยังไม่ได้ปั่นไฟเลยน้องชายตานี้นะ
ไอ้พี่เอดิฮิวให้หน่อย
เฮ้ยมันเอามองฮิวมาโอ๊ตน้องชายแม่งเอามองฮิวมาไอสัตว์
เออ
เชี่ยมอง
เดี๋ยวไป
มีใครปั่นไฟอยู่
ฮิวมา
เฮียเฮีย
ไหม
เฮียอยู่ไหนเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเทรดให้
เสียไม่ได้ละ โอ้โหเจ็ดสองแปลงเอ้ยเฟสเฟสสองไม่เป็นไร
อุ้ย
โอ้เล่นนานมากไม่
ไปสามไม่ใช่เหรอ
เฟสสองแทงหลังโดนแทงหลังไปแล้วไงครั้งนึงเอ้ยเฟสสามตายเลยนี่หว่า
สองเหรอไม่ใช่สามเหรอ อ๋อ
เชี่ยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไง
ไอสัตว์ตายเลย โอ้ตายเลย
หาเครื่องปั่นไฟไม่เจออะ
โอ้โหจุกอย่างเดียว
น่าจะอยู่ข้างล่างอะ
จุกเราไม่รอดด้วยประเด็น
ข้างล่างก็หาไม่เจออะ เชี่ย
ในห้องน้ำอ่ะ ตลาดในห้องน้ำมันจะยากหน่อย โอ้มันไล่แต่กูเลย รัก
ห้องน้ำปั่นแล้วเฮีย
รักกูปะเนี่ย คือแบบเฝ้าแต่กูเลยแต้มปั่นไฟกูไม่ได้ด้วยโอ้ย เฮ้ยแต่อย่างน้อยก็นี้นะครับแต้มเยอะสุดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
หาเครื่องปั่นไฟไม่เจออะ
แต้มแบบเยอะสุดเลย
เชี่ยมาเหรอ อ๋อไม่ใช่พี่
รีบปั่นสวย
นี่ไง นี่โอ้โอ้โอ้เจ็บ
เสร็จแล้วพี่พี่รีบไปประตูน่ะหลังพี่รีบหลังหลังหลังพี่ที่ประตูหลังพี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยประตูเนี่ย เออ
<laughs>
นั่นแหละ โอ้น้องชายขึ้นไปเลย
อุ้ยจะรอดจริงเหรอ
พี่ฤทธิ์อยู่ประตูข้างหน้าเนี่ยขวามือ แมนปะวะ พี่ฤทธิ์เปิดให้เสร็จเลย
เฮียทำไมมันวิ่งไปเฮีย
นี่ค่ะ
นั่นแหละโนวันไหมเนี่ย กูว่าใช่นะเนี่ย เจ็ดสองไปน้องชายเจ็ดสองดูเจ็ดสองดู นี่นี่ไม่ใช่ประตูนี้เออประตูนี้โอ้อีกประตูนึง อ้าว โอ้โห
อุ้ย
มาลองไง ประตูอยู่ฝั่งไหนเฮียบอกหน่อย
เฮ้ยตรงอย่างเดียวเลยน้องชายตรงอย่างเดียวอีกฝั่งนึงอ่ะเนี่ยซ้ายไปตรงไปเลย
ให้ไปดึงไหม
ไม่ไม่ไม่ต้อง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 มันมีโนวันพี่รีบรอประตูแหละ อย่าเพิ่งออกนะอย่าเพิ่งออกพี่รีบรอประตูนะ
กดกวักมือกดอะไรอะอยากกวักมือบ้าง
เลขสอง
ประตูตรงไหน
ซ้ายซ้ายน้องชาย ใช่ไหมวะขวาขวาข้างหน้าเนี่ยถึงละขวาข้างหน้าเนี่ยถึงละถึงละ
นี่ทางเนี้ยทางเนี้ยเนี่ย
ขวาขวาขวาเนี่ยเนี่ยถึงละ
เนี่ยทางเนี้ย <laughs>
หิวต้องหิวแล้วแหละ
นี่เฮียมันต้องแบบนี้พี่เฮียมันต้องอย่างนี้
เอาติ
เอ้า
เฮ้ยเอาเชี่ยวโอ๊ต
อุ้ยมันมา
ได้ฮะได้ฮะแล้ว
เฮียมันต้องแบบนี้เอาติมันต้องอย่างนี้
อีเหี้ย
พี่ฤทธิ์ออกเลยพี่ฤทธิ์ออกเลยออกเลย
พี่ออกเลยออกเลย
เอ้า
อืมเย่
น้องชายน้องชายทำอะไรน้องชาย
<laughs>
ทำอะไรน้องชาย
เย้ได้ออกคนเดียว
น้องชายทำอะไรเจ็ดสองอะไรเมื่อกี้นี้
เฮ้ยพี่ชายพี่ชายไม่มีไม่มีเสาไม่มีเสาไม่มีเสา
ดูสะใจอ่ะได้ออกคนเดียวอ่ะ
น้องชายทำอะไรน้องชายทำไรโอ้โหเสาเป็นไงอยู่ข้างหน้าเลย โอ้โหน้องชายออกไปก็ดีๆ
<laughs> เนี่ยถ้าวิ่งออกไปตั้งแต่แรกเมื่อกี้ก็คือรอดแล้วอ่ะ
พี่ชายตัวนี้พี่ชายตัวนี้
สี่เปอร์เซ็นต์มีอยู่จริง โอ้เฝ้าเลย อ๋อจบแล้ว
อ๋อ
จบแล้ว
ทำเป็นเล่นเนาะพี่ชาย
ออกได้แล้วก็แล้วไม่ออกเนาะ
ปล่อยมัน easy ว่ะขอเล่นตาหน้าอีกตาหนึ่งว่ะเดี๋ยวค่อยนอน
ออกแม่งแบบโอ้ยเมื่อกี้ปิงกับโอ๊ตอะจูตั้งนานนะเอาจริงเมื่อกี้นะแม่งไล่แต่ปิงเลย ไล่แบบไล่ปิงปิงไม่ได้ปั่นไฟอะเมื่อกี้นะ
เนี่ยเข้าใจความรู้สึกที่ยังที่โดนไล่ตลอดเวลา
โอ้แต่ก็ดีเพราะพี่ออกได้อยู่ก็ดี
โดนไล่แบบไม่ต้องทำอะไรเลย
พี่ออกได้ก็ดีแล้วโอ้โหไลท์มันเอาอะไรมาเนี่ยอ๋อไม่ได้ใช่ไลท์บอลมันเป็นที่มองมากกว้างมากขึ้น
ชาโดบอลก็คือมัน
ทุกคนด้วยนะคะที่สละให้พี่ออก
จับตามากขึ้น